ดูร้อน
ร้อน
ร้อน
ร้อนไหม
เมื่อกี้ผมกำลังจับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็มาเจอกับผมแล้วนะครับช่างเล็กครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี FC ทุกท่านทุกนายนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมช่างเล็กนะครับ ครับก็มาดูกันครับงานนี้เจ้าของรถบอก ไม่ไหวเลยสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทไม่ติดเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะไม่ติดว่างั้นนะครับไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไปดูกันเลย
ผมกำลังจับดูร้อนโอ้โห
ร้อนเลย
เลย
น้ำมันมีไหมเมื่อกี้น้ำมันมีไหม
ไม่มีเลยสักหยดเดียว
น้ำมันไม่มีเลย
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
เลยสตาร์ทด้วยแก๊สโดยตลอด
แก๊ส อ๋อแก๊สมา
อ่า
แล้วที่หน้าปัดโชว์เหลือเท่าไหร่
ครึ่งถัง
ครึ่งถัง
ใช่ก็เลยไม่ได้ใส่ใจว่าเอ้ยน้ำมันมี
นี่ ไม่ใส่ใจเลย
เพราะว่าเวลาสตาร์ท สองระบบเนี่ยมันต้องเป็นน้ำมันก่อน
ใช่
นะฮะพอจากน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็
คันนั้น
ถ้าเร่งแล้วมันก็จะปรับเป็นแก๊ส
อืม
เป็นแก๊ส
ใช่
ตามปกติแต่
แต่ตอนนี้เราต้องสตาร์ทแก๊สเลยสตาร์ทแก๊สเลย
สตาร์ทแก๊สอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าลูกลอยมันเสีย
อืม
ถ้าลูกลอยเสียอ๋อไปดูทีมาเช็คทีอ้าวน้ำมันไม่มี
เปิดดูน้ำมันไม่มีเลย
ไม่มีเลย
โอ้ยนี่มันงี้ก็ด่าช่างเลยรถสตาร์ททำไมมาทำแก๊สแล้วทำไมนี่
โอ้ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่เมื่อกี้บอกเหมือนเดิมเลยนะสตาร์ทไม่ติดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เลย สตาร์ทด้วยแก๊สตลอดเออ
<laughs> เป็นอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ครับโอเคครับมา
อันนี้เปลี่ยนลูกลอยที่ไหนมา
ไปซื้อที่เซียงกง
เชียงกงมาเองด้วยนะโอเคก็ไม่เป็นไร
อ่า เรียบร้อย ครับ
<laughs> น้ำมันตอนนี้น้ำมันมียังใส่ยัง
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวกำลังจะใส่
เดี๋ยวไปถ่ายดูในรถดิ
อืม
นี่นะครับคันนี้นะครับ ไหนเปิดฝาดิไปเปิดฝานั่นไป ตะเกียเหลือครึ่งถัง นี่นะครับ ไม่มีเลยนะครับนี่แกล้งแห้งเลยนะครับนี่ มองดูเหมือนมีแต่ไม่มีนะแห้งแกกเลย
ดีมอเตอร์ไม่ไหม้
ไหมมอเตอร์ไหม
ไม่ไหม้ครับ
นี่ไม่มีนะครับแต่เห็นรู
ไม่น่าไหม้นะเพราะว่าสตาร์ท
เหมือนมีแต่ไม่มีนะครับนี่ ถึงเลยนะไม่มีเลยแห้งแกกเลยนะครับนี่ โอเค
ครับ เยี่ยมเลยครับ
อันนี้
มาเจอท่านอาจารย์ก็เรียบร้อยเลยหายเลย
<laughs> นี่ปัญหาอย่างเงี้ยมันก็ดูลำบากนะ นี่ ลูกลอยตัวนี้นะครับลูกลอยตัวนี้
ครับ
ช่างอาร์ตเป็นไงบ้างช่างอาร์ต น้ำมันมีไหม มันไม่มีเลย เปิดว่าแห้งแกกเลยมอเตอร์ร้อนไหม
ร้อนจีเลยครับ
มอเตอร์ร้อนจีเลยนะครับ
มอเตอร์ร้อนใช่
ครับยังไงมันก็ต้องร้อนครับเพราะว่าตัว น้ำมันในถังไม่มีนะมอเตอร์หมุนตลอดหรือว่าถ้าเป็นไดโวดูดน้ำก็ปกติก็จะธรรมดานะร้อนที่ไม่ไหม้ก็บุญตายแล้วนะครับปั๊มยังทนได้นะครับแสดงว่าใช้ปั๊มแท้นะครับเชียงกงก็เป็นของแท้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ตรงรุ่นมากกว่าอาการนี้ไม่ตรงรุ่นสาเหตุหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าตัวลูกลอยค้างก็เป็นนะครับลูกลอยค้างลงไม่สุดก็เป็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาเช็คดูนะว่าค่าความต้านทานข้างในเนี่ยเขาได้ประมาณ110หรือเปล่าหลักๆก็ประมาณ110 115 0นะครับก็จะประมาณนี้ลองดูเลย เคสนี้นะครับลูกค้าบอกเปลี่ยนลูกลอยใหม่นะครับพอเปลี่ยนมาแล้วเขาบอกว่าใช้น้ำมันยังเหลือครึ่งถังเลยนะครับน้ำมันยังเหลือครึ่งถังเลยนะครับ เขาบอกว่าน้ำมันยังเหลือครึ่งถังเลยผมก็เลยมาวัดดูนะครับดูสิครับเห็นไหมนี่เกลงหมดแล้วนะครับเนี่ยลูกลอยลงหมดแล้วนะยังอยู่ครึ่งหนึ่งเลยฮะเนี่ย50โอห์มเองนะครับเพราะปกติมันต้อง110นะครับหรือ110 0ต้องขึ้นประมาณ100กว่าโอห์มนะครับถึงจะลงสุดนะครับค่า100ประมาณ100โอห์มนิดๆนะเข็มจะลงสุดนะครับดูนะครับ นี่เวลาเขาขึ้นก็ขึ้นได้ครับนี่ขึ้นสุดเห็นไหมสุดได้สบายเลยครับศูนย์นะฮะเป็นศูนย์แล้วนะครับนี่เวลาเขาลงเขาค่อยๆลงเนี้ยน้ำมันลงเนี่ยอันนี้เหลือ 80-90% ดูนะครับค่อยๆลงลงลงเนี้ยนะครับ เนี่ยจะลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนี่ยลงมาเรื่อยๆอย่างนี้ลงมาลงมาลงมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยลงมาจนสุดเนี่ยสุดได้แค่เนี้ย เนี่ยเข็มก็ยังอยู่ในครึ่งในรถก็ยังอยู่อีกประมาณ 30% เขาบอกว่าน้ำมันมีปรากฏว่า วิ่งไปแล้ว สตาร์ทเครื่องดับนะครับวิ่งไปแล้วเครื่องดับเองวิ่งไปแล้วเครื่องดับนะครับ ทำยังไงอะน้ำมันก็ยังอยู่เกือบครึ่งถังนะอยู่ 30% นะครับ เขาบอกว่าไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยก็เลยใช้แก๊สมาอย่างเดียวนะครับวิ่งมาหาช่างดูนะครับนี่เปิดดูน้ำมันไม่มีสักแกงนะครับแห้งถังเลยนี่ เนี่ยคือค่าตัวนี้ไม่ตรงนะครับค่าความต้านทานตัวนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยลงสุดนะครับดูให้ดี เนี่ยเข็มนี่ก็ยันลงสุดเลยไหมครับเนี่ยลงสุดนะครับขึ้นลงสุด เนี่ย standard เลยนะครับเนี่ยลงได้แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ นี่อีกหนึ่งรายงานนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงได้สบายขึ้นลงได้นะเวลาเติมเต็มนี่เขาจะเต็มเลยนะครับเติมเต็มนี่เต็มถังตลอดนะครับพอเราเติมเต็มนี่เต็มแต่เวลาลงเขาลงไม่สุดเนี่ยลงไม่สุดนะครับลงก็ต้องสุดเป็นยันนี่ฮะ ไม่ลงนะครับ มิเตอร์ผมไม่ได้เข็มค้างนะครับเดี๋ยวผมถอดสายออกนะดูนะ นี่ถอดสายออกเขาลงสุดเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมพอใส่ไปปั๊บขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลงไม่สุดนะครับจริงๆไม่ต้องลงสุดนะครับต้องอยู่ที่ประมาณ100นิดๆนะครับ100โอห์มนิดๆนะครับ อันนี้มันขึ้นมา50ฝ่ายนะครับ50ประมาณ50โอห์มสังเกตไหมครับดูมิเตอร์ให้ดีนะครับ50นะครับ นี่ประมาณนี้นะ อันนั้นก็บอกว่ายังเข้าใจว่าน้ำมันยังเหลือครึ่งถังอยู่เกือบครึ่งถังแต่ สตาร์ทน้ำมันไม่ติดแล้วสตาร์ทน้ำมันไม่ติดงงครับไปเปลี่ยนลูกลอยมานะครับเปลี่ยนมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับช่างไม่เช็คก่อนนะครับช่างต้องเช็คก่อนนะครับเช็คให้ได้ก่อนนะครับไม่งั้นก็ ใส่ไปก็มีปัญหานะครับคิดว่าน้ำมันยังอยู่นะครับไว้ใจไงโอ้น้ำมันยังอยู่เยอะเลยปรากฏว่าแห้งครับนี่เป็นไง เนี่ยประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะหาซื้อเปลี่ยนเอานะ เนี่ยลูกลอยมันก็ถึงใช่ไหมเนี่ยมันก็ลงก้นเห็นไหม
ครับ
แต่ว่าค่าตัวนี้มันไม่ได้ไง
อื
ค่าตัวนี้มันไม่ได้
ม
ค่าตัวนี้ไม่ได้กันมันไม่ได้110 ไงตัวนี้มันแค่50
อื ม
0ค่ามัน 50 0พี่ต้องไปซื้อ110
50
0มาประมาณ110อะ100กว่าถ้าลงสุดเดี๋ยวมันถึงอยู่ที่หลักร้อย
อืม อืมเข้าใจแล้วครับ
นะครับ พอขึ้นบนเต็มเนี่ยมันเท่ากับช็อตลงกาวเป็นศูนย์เป็นศูนย์ก็เกณฑ์ว่าเต็มถัง แต่ว่าคราวนี้มันลงสุดแล้วแต่มันยังอยู่อีก50
อืม
50ใช่ไหมปกติค่ามันต้องความมันทำต้องได้100ไงมันไม่ถึงมันต้องลงต้องเอาออกอ่ะถึงจะเป็นศูนย์ถึงจะลง
ครับ
นะครับเนี่ยมันก็ลงสุดเลยไหมลงถึงพื้นแล้วนะ
อืม
เนี่ยลงเสร็จแล้วนะแต่ว่าหน้าปัดไม่ลงหรอกครับมันโชว์ตัวนี้มันไม่ค่าไม่ได้กัน
ครับเข้าใจ
อันนี้เข้าใจนะ
เข้าใจแล้วอาจารย์
โอเค
ดีครับเยี่ยม
เช็คกันด้วยนะครับเช็คกันด้วย นี่ซื้อมาแล้วใส่เลย วิ่งไปน้ำมันหมดกลางทางตาย
<laughs> เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย
โอเคครับ เยี่ยมครับ อืม
นะครับตอนนี้เติมน้ำมันลงไปแล้วนี่ช่างกำลังเติมน้ำมันให้อยู่
อืม
แห้งแกกเลยกะลอนหนึ่งก็ยังพอได้นะไม่งั้นปั๊มติ๊กไหมนะปั๊มติ๊กเนี่ยก็เหมือนไดโว่นะป๋า
อืมเข้าใจครับ
เข้าใจไหม ถ้ามันแห้งก็เหมือนไดโว่ไม่มีน้ำเมื่อกี้ปั๊มร้อนปึ้มเลยไหมดีรอดตายไปแต่ว่าปั๊มของแท้ซื้อเชียงกงมาใช่ไหม
อืม อืม ใช่แต่เป็นของแท้ของแท้อืม
ของแท้มันจะทนอย่างเงี้ย ถ้าพี่มาจากจอมอก็เรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อ
เติมให้หมดไปเลยหมดยัง
หมดเลย
หมดแล้วนะโอเคนี่ได้แล้วอันนี้ก็ใส่ช่างอาร์ตก็ใส่ อันนี้หัวหน้าช่างมาทำเองนะเนี่ย
อืม
อันนี้ถ้าป๋าไม่เปลี่ยนก็ใช้ได้
ครับแต่
แต่ต้องดูระดับมันว่ามันอยู่แค่นี้หมดแล้วนะจำไว้นะตอนนี้มันอยู่ตรงไหนจำไว้นะเมื่อกี้เนี้ยจำเมื่อกี้ก่อนตอนนี้เติมไปแล้วมันจะขึ้นมาหน่อยนะ
อืม ครับ
มันจะข้ามจะขึ้นมาอีกหน่อยนึงถ้ามันอยู่ 30% หรืออยู่ครึ่งถังเนี่ยมันจะขยับขึ้นมาอีกครึ่งนึง
อืม ต้องจำ ต้องจำตรงนี้ไว้
ใช่มันต้องจำไว้ว่าสูตรก็คือครึ่งถังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเข้าใจนะเอาตรงนั้นเป็น
ดีเข้าใจครับ
center เอาปากกาขีดไว้ก็ได้เนี่ย
ครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับจำได้
<laughs> ไม่ปากกาขีดไว้ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง mark ไว้
จำได้จำได้จำ
นะครับจะจำไว้ว่าตรงนี้หมดแล้วนะ
ครับ
เมื่อกี้ก่อนไม่หมดจำได้เลยไหมแต่ตอนนี้เติมมันจะขึ้นหน่อยนึงเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ประมาณนั้น บางทีปัญหานี่ก็เส้นผมนะ
ขึ้นจะโอ้โห
บางคนไปซ่อมนู่นนะปัดนู่นนะ ไปซ่อมหน้าปัดเลยนะบางคนอะ หน้าปัดเสียเปล่าวะแต่ไม่ได้ดูลูกลอยไงลูกลอยค่ามีความต้านทานตัวเนี้ย
ครับ
งานนี้ก็จบแล้วครับไปทำเองนะ
ครับ โอ้สุดยอดเลยขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ครับผม ได้ความรู้ไหม
สอเสมอโอ้ได้ความรู้เยอะเลยขอบคุณครับ
ครับผม
เยี่ยม ยกนิ้วให้เลยครับ
ครับเคสนี้เราก็มาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงนะครับว่ากรณีนี้สาเหตุเกิดจากตัว เวลาที่ไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กหรือ full ปั๊มนะครับตัวลูกลอยในถังบางทีมันไม่ตรงกันพอค่าไม่ตรงกันปั๊บนี่ก็ทำให้ความต้านทานไม่ตรงกับหน้าปัดกับลูกลอยในถังไม่ตรงกันนะพอไม่ตรงกันจังหวะลูกลอยเขาลงสุดนะครับค่าความต้านทานลงไม่ถึงนะครับลงไม่ถึงถ้าลงมาถึง100นะครับหรือว่า110ก็อาจจะลงสุดนะเข็มก็จะตกมาสุดได้นะครับอันนี้ค่าความต้านทานเขาเหลือแค่ประมาณ50 50ก็ตกมาประมาณนี้นะครับเหลือประมาณ 30% ก็คิดว่าเจ้าของคิดว่าน้ำมันยังมีอยู่สบายใจวิ่งไปได้นะครับที่ไหนได้วิ่งไปเครื่องดับนะครับโอ้ตายแล้วคราวนี้ทำไงอ่ะ ก็โวยวายหมดนะรถเป็นไรเนี่ยรถเป็นอะไรเนี่ยเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนี่ยเปิดดูในถังน้ำมันไม่มีนะครับก็นั่นแหละผลของการซื้อลูกลอยมาบางทีก็ไม่ได้ดูรุ่นนะครับรุ่นปีต่างๆนี้บางทีมันใกล้กันนะครับปีไอ้ดู body ตัวเดียวกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะแต่ว่าค่าความต้านทานไม่ได้นะครับค่าความต้านทานไม่ได้เพราะว่าบางทีเขาไปเปลี่ยนรุ่นนะครับปี 2005 2006 อะไรพวกนี้จะเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆเราไม่รู้นะครับบางทีเกิดจากตัวหน้าปัดไอตัวหน้าปัด display ด้านหน้ารถนะฮะเขาเซตค่ามาอยู่ที่50 โอห์มหรือว่า 0หรือว่า110หรือว่า กี่ K ก็ว่าไปแล้วแต่เขาจะ reset มาตรงนั้นนะครับเซตมาเซตค่ามานั่นเองฉะนั้นลูกลอยในถังต้องให้ balance กันตลอดถ้าไม่ balance เราก็ต้องมาเช็คดูก่อนนะครับว่าเป็นเพราะอะไรขั้นแรกๆก็ลองดึงปลั๊กไอ้ตัวท้ายถังดูก่อนก็ได้ครับลองดึงปลั๊กที่ตรงลูกลอยนะครับดึงปลั๊กออกมานะครับเข็มต้องลงสุดนะครับ เข็มลงสุดไฟน้ำมันต้องโชว์ด้วยนะครับปกติของเขาเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าไม่มีความต้านทานแต่ถ้ามีความต้านทานแล้วเนี่ยลงสุดแต่ว่า เข็มน้ำมันเขาจะไอไฟจะไปโชว์ก็ถ้าลงยังไม่ถึงขีดเขาก็จะไม่โชว์เหมือนกันนะครับเพราะเขาใช้ตัวกล่อง ตัว ECU เป็นตัวกำหนดนะครับนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่ารอดได้นะครับปั๊มติ๊กไม่พังนะครับเคสนี้ก็ให้ เพื่อนสมาชิกไปเปลี่ยนเอานะครับถ้าบอกไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะจริงๆไม่เปลี่ยนก็ใช้ได้นะครับเพราะเราจำค่าได้นี่ครับมันหมดแล้วเวลาน้ำมันหมดแต่มันยังอยู่ครึ่งถังนะตรงนี้หมดแล้วนะ <laughs> เราก็ reset มันเอาปากกาจดไว้ก็ได้ตรงนี้มันจะหมดแล้วนะเว้ยนะก่อนจะหมดนะไม่ใช่ปล่อยจนหมดนะฮะก่อนจะหมดเหลือสัก 30% หรือ 20% ก็เติมได้แล้วครับอย่าไปไว้ใจนะครับไปไว้ใจบางทีถ้าไม่ใช่ของแท้อะไรต่างๆนะก็เปลี่ยนไปเรื่อยมันค่าไม่ตรงกันนะ ก็เหมือนกับผมจะยกตัวอย่างว่าเหมือนกับค่านาฬิกาแก๊สเหมือนกันนะครับตัวรีเวลของ LPG NGV เหมือนกันนะครับค่าถังบางคนเปลี่ยนพอเปลี่ยนเสร็จปั๊บเอ้าทำไมเป็นอะไรอ่ะทำไมค่าขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นประมาณนั้นแหละครับมันมี110 0 50 0 90 0 20K เยอะแยะไปหมดเลยครับ เหมือนกันทุกอย่างครับไอตัวนาฬิกานี่เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าค่าความต้านทานภายในไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็วัดนิดนึงแต่ถ้าไม่มีอะไรที่วัดเลยก่อนใส่นะครับก่อนใส่ลูกลอยเข้าไปเวลาซื้อเข้ามานะครับเสียบปลั๊กก่อนเลยเสียบ connector เข้าไปก่อนนะครับที่ลูกลอย แล้วก็ลงเอาลูกลอยลงให้สุดนะครับลงให้สุดเลยนะครับลงให้สุดแล้วก็ดูว่าเข็มหน้าปัดเปิดกุญแจด้วยนะเปิดกุญแจดูได้เข็มหน้าปัดขึ้นไหมไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเปิดกุญแจดูที่ว่าเข็มขึ้นไหมนะครับรอแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเปิดแล้วขึ้นพรวดพราดไม่ใช่นะครับค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นแล้วเวลาลงก็ค่อยๆลงนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นลงเราปรับขึ้นจะขึ้นตามลงตามนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาจะมีหน่วงเวลานะครับไม่กันอะไรไหมไอ้ที่เขาไม่ให้ขึ้นวูบวาบเพราะอะไรครับเพราะว่ากันน้ำมันกระเพื่อมนะน้ำมันกระเพื่อมลูกลอยในถังก็จะกระเพื่อมอย่างเงี้ยงั้นเกหน้าปัดก็อย่างนี้ดิครับโอ้ยสนุกดิครับเป็นอะไรเนี่ยหรือลิเกเลยกุ้งแก้งกุ้งแก้งไม่ได้นะครับเพราะนั้นมันจะมีการหน่วงขึ้นลง บางครั้งลูกค้าก็จะสับสนเหมือนกันนะครับเอ๊ะทำไมอะช่างหนูจอดอยู่คอสะพานดีๆเนี่ยวิ่งวิ่งไปเนี่ยรถพอขึ้นคอสะพานพอจอดชันอยู่คอสะพานไฟน้ำมันโชว์อะช่างเนี่ยรถฉันกินน้ำมันด้วยแน่เลยติดแก๊สมากินน้ำมันแน่เลยเนี่ยขึ้นลงลงเนี่ยคุณก็ดูหน่อยสิครับน้ำมันมันใกล้ครับลูกครับดอกไฟมันจะโชว์อยู่แล้วคุณไปจอดคอสะพานนะครับแงะขึ้นลูกลอยบ้างแงะลงเงี้ยมันก็ธรรมดานะครับไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้นะครับต้องนึกถึงสภาพความเป็นจริงด้วยฮะแล้วทำไม ถัง L มันวิ่งไปเนี่ยเติมใช้ LPG นะครับ วิ่งไปเวลาเบรกทีนะใกล้ใกล้เรื่องอะไรมันแต่ลงกระโถนลงกระเนินอะไรก็ว่าไปเสียงในถังมันดังก้องแก้งก้องแก้งก็ลูกลอยในถังนะครับมันเคลื่อนได้มันก็แก้งก้องแก้งนะครับน้ำมันมันก็ดังนะครับแต่มันในน้ำไงมันก็เลยไม่ได้ยินนะครับเงียบนะครับแล้วมันอยู่ใต้ท้องอยู่ข้างนอกฮะแต่ถังแก๊สเรามันติดใน body นะมันก็ธรรมดามันก็จะมีดังบ้างเพราะนั้นต้องทำใจนิดนึงนะครับพวกนี้เคสพวกนี้เราก็ต้องดูกันนะครับเพราะว่าอย่าง NGV เนี่ย NGV เขาค่อนข้างจะค่าค่อนข้างจะแม่นยำมาก NGV นี่จะแม่นยำนะครับเพราะว่าเขาใช้แรงดัน ใช้ตัวแรงดันนะครับแรงดันนะใช้ pressure เป็นตัวแรงดันพอ pressure แรงดันปั๊บ pressure ก็จะอยู่200 บาร์เขาก็ค่อยลดมาเหลือ180 150 140 130อะไรพวกนี้ก็จะไม่มีเสียงรบกวนให้มันดังรบกวนใจในคนขับรถนะก้องแก้งไม่มีครับมีแต่ว่าน็อตเบาะมันหลวมอะไรประมาณนั้นเพราะถังมันหนัก <laughs> นะครับไอ้ที่มันดังก็ดังถังบางทีพื้นฉีกเลยนะครับพื้นถังพื้นตัวรถนี่ฉีกเลยนะครับ วิ่งไปพอถังเลี้ยวหน่อยถังบิดไปแอดแอดอาจจะดังตรงนั้นได้นะครับ เรื่องการดังนี่ก็พูดยากนะครับบางคนเจอเยอะเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตรงหลังเบาะอย่างนี้ก็มีนะครับวางไว้ที่ซอกยางอะไหล่แม่แรงอะไรพวกนี้พอดังไปพอติดแก๊สไปแม่แรงไม่รู้จะวางตรงไหนนะครับวางถังเอาโดนัทลงไปเนี่ยใช่ไหมที่วางยางอะไหล่เอายางอะไหล่ออกยางมันเป็นยางก็ไม่มีปัญหานะครับคุณเอาแม่แรงเอาหัวน็อตเอากุญแจไปวางมันก็ไม่ดังครับเพราะมันโดนยางใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่นะครับ เคสล่าสุดนี้ก็มีครับเอาติด LPG เข้าไปถังโดนัทนะครับวนรอบๆเนี่ยเอายกยางอะไหล่ออกเอาถังโดนัทลงไป <laughs> คราวนี้ไอ้เจ้าเครื่องมือวางไว้ตรงนั้นแหละครับเอาไปใส่ไว้หลุมยางอะไหล่เหมือนเดิมวิ่งไปมันก็ก้องแก้งก้องแก้งนะครับเบรกทิ้งคลอกแคลกคลอกแคลกช่างเนี่ยต้องเอาติดแก๊สมามันดังไม่หยุดเลยนะช่างเป็นไรไม่รู้เนี่ยช่างมันดังมากเลยอ่ะเนี่ยไปหาร้านไหนช่างเขาบอกว่าเป็นที่แก๊สนี่แน่ต้องไปให้ร้านแก๊สก็จูนให้จูนให้มันเงียบว้ายมีอย่างนี้ด้วยนะครับ <laughs> วุ่นวายไปหมดเลยนะครับงานนี้วุ่นวายไปหมดเลยนะครับจริงๆเลย ก็ต้องดูด้วยนะครับบางทีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต้องดูก็เวลาที่มันดังข้างหลังอ่ะเปิดเบาะดูนิดนึงนะครับเปิดพรมดูนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่านะครับบางที ปากกาเล่มนึงก็ดังนะครับอยู่ในรถอ่ะเวลาเบรกแล้วก้องแก้งก้องแก้งมันดังอะไรวะดังอะไรวะผมก็เป็นคน แอบผมก็เป็นคนเช่นนั้นนะครับได้ยินเสียงอะไรดังไม่ได้ต้องหาให้เจอผมเป็นคนต้องหาให้เจอนะมันดังอยู่ตรงไหนวะอะไรมันดังวะ บางคนก็ในช่องกระจกมีอะไรไปร่วงไปก็มีนะครับพอปิดประตูดังแคล้งผมก็ต้องเปิดนะครับขันออกมาให้หมดเลยมันดูที่มันมีอะไรเคาะดูเขย่าเขย่าดูหาจนเจอบางทีอะไรเหรียญบาทไปอยู่ในนั้นใช่ไหมเด็กๆซนบ้างอะไรบ้างครับเอาเหรียญบาทล่วงไปข้างในพอปิดประตูเหรียญก็ตะลึงก็กระแทกแกล้งแกล้งรำคาญนะครับผมเป็นคนขี้รำคาญนะครับแต่ที่ไม่รำคาญก็คือเสียงสาวๆร้องเนี่ยนะครับเนี่ยว่าไปนั้น
Duh.
อ่ะผมไม่อยากเครียดนะครับอ่ะโอเคครับไงก็เอาความรู้ไปนะครับเอาความรู้ไปนะกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจช่างเล็กด้วยนะครับไปทำกันเองนะครับผมเอาเป็นวิทยาทานให้เพื่อนดูนะครับไม่ใช่ผมส่งอะไรไปให้ดูทำอะไรคลิปให้ดูก็จะส่งให้ผมดูให้ผมทำผมไม่ได้รับทำนะครับแต่ว่ามีวิชาก็ปล่อยก็เรียกปล่อยของนะเพื่อนสมาชิกก็รับของเอาอันไหนรับไม่ได้ก็ปล่อยต่อไปนะครับคนไหนที่รู้แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนหน่อยจะเป็นไรล่ะไม่ได้เสียตังค์นี่เน็ตก็เสียเป็นรายเดือนอยู่แล้วแชร์ไปนะครับได้ความรู้ได้ประโยชน์นะครับอ่ะว่ากันไปอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.